สวัสดีครับ สวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลนะครับ ทุกท่านทุกคนในช่วงเช้าๆสายๆแบบนี้กับผมต่อเลยเอฟชนายุทธนะครับ ก็ถือว่าเป็น Official แบบไม่เป็นทางการครับ รอรับได้เลยครับ Sporting Lisbon confirm เอง ว่าแมนยูโอเคจ่าย 10 ล้านยูโร ดึงรูเบนอโมริม มากุมบังเหียนที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ ถือว่าแบบไม่เป็นทางการครับ เมื่อ Sporting Lisbon ยืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะทำการคว้าเงิน 10 ล้านยูโร เพื่อที่จะฉีกสัญญารูเบนอโมริมมาเป็นกุนซือคนใหม่ต่อจากเอริกเทนฮากอโมริมครับอยู่ระหว่างคุมลูกทีมเนี่ยลงซ้อมเพื่อเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันนะครับที่เจอนาซิโอนาเมื่อคืนนะได้ทำท่าจะเป็นเกมสุดท้ายของเขากับ Sporting Lisbon ด้วย Sporting ครับเป็นสโมสรที่อยู่ในตลาดหุ้นของโปรตุเกสพวกเขาจึงได้รับแจ้งให้กับ CMVM คณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของแดนโปรตุเกสทราบว่าแมนยูจะทำการจ่ายค่าฉีกสัญญาเพื่อแลกกับการได้ตัวรูเบนอโมริมแถลงการจากสโมสร Sporting Lisbon ครับก็บอกว่า1เนี่ยแมนยูแสดงความสนใจในตัวรูเบนอโมริมและบอร์ดบริหารของ Sporting ได้แจ้งเงื่อนไขในสัญญาว่าระหว่างสโมสรและโค้ชมีค่ายกเลิกสัญญาเป็นจำนวน 10 ล้านยูโรก็ 8.3 ล้านปอนด์ 2. แมนยูแสดงความสนใจที่จะจ่ายเงินตามเงื่อนไขยกเลิกสัญญาให้กับ Sporting ก่อนหน้านี้ครับมีข่าวว่าแมนยูต้องการที่จะให้อโมริมเข้ามารับตำแหน่งกุนซือก่อนหน้าที่พวกเขาเนี่ยจะลงสนามพบกับเชลซีในสุดสัปดาห์นี้และทำท่าจะเป็นจริง รายงานจากโปรตุเกสก็บอกว่าสปอร์ติ้งก็มองหาแคนดิเดตไว้แล้วเหมือนกันนะครับโดยมีเจาเปเรราน่าจะได้รับตำแหน่งต่อจากอโมริมจากที่ปัจจุบันเนี่ยเขาคุมทีมชุด B ของสโมสร ก็ต้องมารอดูในส่วนนี้ไปนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ ค่อนข้างจะต้อง รอให้ทางการก่อนนะแต่เหมือนทางโรมาโน่เอง ก็เขาเรียกว่าอะไรออกมา here we go แล้วประโยคเด็ดของโรมาโน่นะครับหลังเกมเมื่อคืนนี้อโมริมเองก็บอกว่าขอคิดก่อนนะครับยังไม่ได้ตกลงที่จะมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่แข่งเสร็จนะ รูเบนอโมริมครับชี้แจงยังไม่ได้ตัดสินใจตอบตกลงเป็นกุนซือคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและโฟกัสของเขาอยู่ที่การเตรียมทีมสปอร์ติ้งลงแข่งนัดถัดไปอะไรอย่างเงี้ยก็ตอบแบบ กักๆหน่อยนะ แมนยูเนี่ยปลดเอริกเทนฮากเมื่อต้นสัปดาห์ที่แล้วครับดำเนินการรวดเร็วจนวันอังคารสปอร์ติ้งเองออกแถลงการสโมสรก็บอกว่าแมนยูตกลงจะจ่ายเงิน 10 ล้านยูโรเพื่อฉีกสัญญาอโมริมที่เหลือสัญญาถึงปี 2026 ส่วนฟราบิซิโอ โรมาโน่นักข่าวคนดังรายงานเพิ่มเติมทางตัวอโมริมเนี่ยก็ตอบตกลงรับทราบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับยืนยันเตรียมปิดดีลด้วยการพูดประโยคเด็ดนะก็คือ Here we go ค่ำคืนวันเดียวกันอโมริมครับคุมทีมแข่งบอลถ้วยแดนฝาทองเมื่อคืนเปิดบ้านชนะนาซิโอนาไป 3-1 โดยวิกเตอร์เกียวโคเรสยิง2ประตูแล้วก็มอนเทนฮุนมานนะครับจัดอีก1หลังแข่งเสร็จครับจากนั้นเฮดโค้ชโปรตุเกสวัย39ปีอย่างอโมริมก็สัมภาษณ์สื่อถูกถามความชัดเจนครับอโมริมก็บอกว่า ไม่มีใครรู้ว่านี่คือนัดอำลาของผมหรือเปล่ายังไม่มีการตัดสินใจอะไรทั้งนั้นเราจะกลับไปวิเคราะห์เกมตามปกติ การตัดสินใจขึ้นอยู่กับผมแต่ตอนนี้ผมไม่มีอะไรต้องพูดอีกเพราะนั่นจะยิ่งเพิ่มเสียงรบกวนสโมสรออกแถลงการไปแล้วนอกจากนั้นเรายังไม่รู้รายละเอียดแน่นอน ผมไม่สามารถยืนยันอะไรได้สิ่งที่ผมรู้คือวันพรุ่งนี้ผมจะไปที่สนามซ้อมและเตรียมตัวสำหรับคุมทีมแข่งในวันศุกร์กับเอสเตรล่ามาโดรานะ แฟนบอลสปอร์ติ้งบางส่วนไม่พอใจเพราะมองว่าอโมริมเนี่ยกำลังจะทอดทิ้งทีมและเจ้าตัวก็ถูกถามต่อเขาบอกว่า ผมรู้สึกได้ว่าบรรยากาศในสนามไม่เหมือนเดิมมันคือสถานการณ์ยากซึ่งผมไม่สามารถควบคุม ผมยังไม่ได้ตัดสินใจออกจากสโมสรด้วยซ้ำแต่แน่นอนแฟนบอลสามารถโกรธมันคือเรื่องธรรมชาติซึ่งผมเข้าใจได้อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะตัดสินแบบไหนผมจะอธิบายทุกอย่างกับพวกเขา อันนี้คือสิ่งที่รูเบนอโมริมได้ออกมา confirm ว่ายังไม่ได้ ตอบตกลงที่จะไปแมนยูแบบทุกอย่างแต่อย่างใดนะครับแต่มันส่อแววว่า เดี๋ยวก็จะไปแล้วนะครับจะทอดทิ้งสปอร์ติ้งลิสบอนอะไรทำนองนั้นครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แฟนบอลเองก็เริ่มจะรู้แล้วแหละว่าถ้าแมนยูมาขนาดนี้ยังไงก็ต้องขอความชัดเจนจากรูเบนอโมริมอยู่แล้วครับแต่แค่เหมือนกุนซือเขายังตอบแบบกักๆอยู่นะครับ ตอบแบบยังไม่ได้ไปอ่ะก็คือว่าก็แบบรักพี่เสียดายน้องเนาะแต่พอทีมใหญ่หาข้อเสนอมาให้แบบนี้ครับมันยากที่จะปฏิเสธมากๆเลยต้องมาลองงานที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษอันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะลองมาอยู่แล้วสำหรับทางด้านรูเบนอโมริมก็ต้องมารอดูครับ ว่าจะ let's go วันไหนอาจจะเป็นคืนนี้ก็ได้นะครับ อาจจะ confirm ว่าคืนนี้ จะมาแน่ๆนะโอ้โหอะไรเงี้ยมันอาจมีสิทธิ์เกิดขึ้นได้เลยนะก็ต้องไปรอดูทุกอย่างมันแป๊บเดียวนะครับ มันแบบทันทีเลยครับทุกอย่างจะเกิดขึ้นนะก็ต้องมารอดูในเกี่ยวกับสถานการณ์ของรูเบนอโมริมกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าจะลงเอยกันเต็มคาราเบลเต็มรูปแบบเนี่ยตอนไหนนะครับ ไปตามกันต่อหน่อยนะครับโอ้โหเปรียบเทียบครับทางด้านของเป๊ป กูเดล่าครับเปรียบเทียบชัดเจนนะเปรียบเทียบเมสซี่เนี่ยเหมือนเป็นพ่อของโรนัลโดอีกทีหนึ่งนะครับโอ้โห ล่าสุดทางด้านของเป๊ป กูเดล่ากุนซือของแมนซิตี้เปรียบเทียบโรนัลโดครับเก่งระดับปีศาจแต่ลีโอเนลเมสซี่อดีตลูกทีมของเขาคือพ่อของปีศาจตัวนั้นนะโอ้โหขนาดนี้เลยนะครับพร้อมชี้ว่าบัลลงดอร์ของโรดี้คือสิ่งที่วงการฟุตบอลสเปนควรได้รับด้วย วันจันทร์ที่ผ่านมาโรดี้มิดฟิลด์ตัวเก่งของแมนซิตี้นะครับผงาดคว้าบัลลงดอร์ในฐานะแข้งชาวสเปนคนแรกตั้งแต่ปี 1960 และเป็นครั้งแรกที่นักเตะพรีเมียร์ลีกได้รางวัลนับตั้งแต่โรนัลโดตอนปี 2008 กลางสัปดาห์นี้แมนซิตี้เตรียมแข่งคาราบาวครับไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์และเป๊ปเนี่ยถูกถามความรู้สึกก่อนแข่งให้คำตอบอ้างไปถึงการดวลระหว่างโรนัลโดกับเมสซี่ครับเป๊ปบอกว่า แน่นอนว่าพวกเราภูมิใจมากโรดี้คือตัวแทนที่สมบูรณ์แบบของซิตี้รวมถึงฟุตบอลสเปนเขาได้สิ่งที่วงการฟุตบอลสเปนสมควรได้ในเวทีระดับโลก ตลอด 10 ปีหลังทีมชาติสเปนทำผลงานได้น่าทึ่งทั้งสไตล์ฟุตบอลการคว้าแชมป์โลกและแชมป์ยูโรแต่ไม่เคยมีผู้เล่นคนไหนได้บัลลงดอร์ ชาบี้กับอิเนสตาอาจสมควรได้รางวัลเหมือนกันแต่มันไม่สามารถเกิดขึ้นได้เพราะลีโอเนลเมสซี่ไม่มีใครชนะเขาได้นอกเหนือจากคริสเตียโนโรนัลโด ตอนนั้นโรนัลโดเก่งระดับปีศาจแต่พ่อของปีศาจตัวนั้นคือเมสซี่ ทั้งคู่ทำในสิ่งที่น่าทึ่งให้ในโลกฟุตบอลมาตลอด 15-20 ปี พวกเขาคือ GOAT นะครับโอ้โหอันนี้ก็คือสิ่งที่เป๊ป กัวเดล่านะครับได้ออกมาพูดถึงลีโอเนลเมสซี่ก็เหมือนเป็นพ่อของโรนัลโดอีกที ถ้าโรนัลโดเป็นปีศาจตัวนั้นเมสซี่คือพ่อของปีศาจตัวนั้นอีกทีหนึ่งนะครับโอ้โห ก็เก่งทั้งคู่เลยครับแต่แค่เหลื่อมๆหน่อยก็มองให้เมสซี่เนี่ยเป็นพ่อของโรนัลโดอีกทีหนึ่งนะครับหรือว่าเก่งกว่าอะไรเงี้ยเป็นคนสอนอะไรเงี้ยแต่ก็เก่งเหมือนกันทั้งโรนัลโดแล้วก็ลีโอเนลเมสซี่นะครับผมทุกท่านคนมีความคิดเห็นยังไงกับคำพูดของเป๊ป กัวเดล่านะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข่าวสารของลุคชอกันหน่อยนะครับโอ้โหเอริกเทนฮากเคยให้สัมภาษณ์ พูดถึงลุคชอนะครับว่าลุคชอเนี่ย มีการฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บเนี่ยโอ้โหยากมากนะครับแล้วก็ไม่เป็นไปอย่างที่คาดหวังด้วยนะครับช้าไปหน่อย เอริกเทนฮากครับยอมรับว่าการฟื้นตัวของลุคชอไม่เป็นไปอย่างที่พวกเขาวางแผนเอาไว้ในการให้สัมภาษณ์เป็นครั้งสุดท้ายก่อนแมนยูจะปลดเทนฮากนะครับ เทนฮากเนี่ยโดนปลดพ้นกุนซือของแมนยูเมื่อวันจันทร์หลังพ่ายแพ้ต่อเวสต์แฮมจนทีมหล่นไปอยู่อันดับ 14 ของตารางคะแนนนะครับชอห่างหายจากการเล่นเกมทางการมานานกว่า 3 เดือนแล้วครับหลังเขาเป็นตัวจริงให้กับทีมชาติอังกฤษในศึกยูโรที่พบกับสเปนนัดชิงชนะเลิศ ฤดูกาลที่แล้วครับเขาโดนปัญหาการบาดเจ็บแฮมสตริงเล่นงานก่อนที่ชอจะมาเจอปัญหาเกี่ยวกับส้นเท้าและอาการของเขาก็ยังไม่ดีขึ้น เทนฮากก็กล่าวก่อนที่เขาจะโดนปลดออกจากตำแหน่งเทนฮากบอกว่าการฟื้นตัวไม่เป็นไปอย่างที่เราคาดหวังนั่นคือความเป็นจริง อาการทรุดลงใช่แต่เราก็อยากจะระมัดระวังให้ดีกับการให้ลุคชอกลับมาคืนสู่ทีมเพราะเขาพบปัญหาอีกแล้วเราก็ก้าวหน้าไปผิดทาง ดังนั้นเราต้องระมัดระวังเป็นอย่างมาก เราทราบสิ่งที่เคยเกิดขึ้นเราต้องทำให้ถูกต้องเพราะเราอยากให้เขาพร้อมลงสนามเขาจะมี Impact เป็นอย่างมากต่อฟอร์มของเราและระดับการเล่นของเราเราจะปล่อยให้เขากลับมาเล่นไม่กี่เกมและจะกลับไปเจ็บไม่ได้ดังนั้นเราต้องระมัดระวังเป็นอย่างมาก เมื่อถามว่าจะมีนักเตะคนไหนกลับมาสำหรับเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ในคืนวันพรุ่งนี้หรือเปล่านะครับฉะนั้นของเทนฮากก็ตอบว่า ไม่นะ ผมไม่คิดแบบนั้น อันนี้ก็คือสิ่งที่เอริกเทนฮากได้ออกมาพูดถึงอาการบาดเจ็บของลุคชอ ว่ามันไม่ได้เป็นดั่งใจหวังมันไม่ได้เป็นอย่างที่คาดหวังว่าจะกลับมาแบบนั้นแบบนี้ไม่ใช่นะครับผม ก็ถือว่ารอดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับสถานการณ์ของลุคชอนะครับ เดี๋ยวเราไปดูควันหลงจากนี่หน่อยฮะบัลลงดอร์นะครับมีนักข่าวคนหนึ่งครับแจ้งเหตุผลครับไม่เลือกโรดี้แล้วก็วินิซิอุสจูเนียร์แต่เขาเลือกจูดเบลลิงแฮมนะครับเพราะอะไรนะเดี๋ยวมาดูกันหน่อยเป็นนักข่าวอีกคนนะครับที่ มีสิทธิ์ได้เลือกนะได้เลือกเป็นคนโหวตอะไรอย่างนี้แหละ นักข่าวอย่างบรูโน่ ปรอซิโอนักข่าวคนเอลซัลวาดอร์นะครับที่มีสิทธิ์โหวตบัลลงดอร์เปิดสาเหตุไม่ลงเสียงให้กับวินิซิอุสแม้แต่คะแนนเดียวแถมใส่ชื่อโรดี้ติดเพียงอันดับ 7 แต่เลือกจูดเบลลิงแฮมคือคนที่ดีที่สุดนะครับโรดี้ได้บัลลงดอร์นะครับโดยวินิซิอุสตามมาเป็นอันดับ 2 แต่ปอซิโอครับหนึ่งในผู้ลงคะแนนเปิดเผยหลังประกาศผลเขาไม่ให้ วินิซิอุสติดแม้แต่ top 10 เลยทางด้านของปอซิโอเขาบอกว่า ชัดเจนเลยว่าวินิซิอุสเนี่ยไม่ได้เป็นตัวอย่างของการเล่นแบบแฟร์เพลย์แต่เหตุผลที่ผมไม่โหวตให้เขาคือเขาไม่ใช่ผู้เล่นที่สามารถตัดสินเกม วินิซิอุสสามารถมีส่วนร่วมหรือยิงประตูในจังหวะสำคัญแต่การเคลื่อนที่ของเขาถูกจำกัดในพื้นที่ที่ค่อนข้างเล็กเขาไม่มีส่วนร่วมกับเกมในจังหวะไม่มีบอล เขาไม่ใช่ผู้เล่นที่สมบูรณ์แบบวินิซิอุสไม่ใช่จุดศูนย์กลางในการเล่นของมาดริดแน่นอนเขามีความสำคัญแต่จูดเบลลิงแฮมสำคัญกว่า วินิซิอุสยิงประตูในนัดชิง UCL มาริโอเกเซ่ก็ยิงประตูในนัดชิงฟุตบอลโลกแต่ไม่มีใครจดจำเขาได้บ้าง การให้วินิซิอุสติดอันดับ 8 9 หรือ 10 มันไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับตัวเขาในแง่ของแฟร์เพลย์และผลที่เขาทำได้เขายังไม่เข้าตาสำหรับชนะบัลลงดอร์ ขณะเดียวกันนะครับในรายชื่อที่ปอซิโอส่งให้ผู้จัดคิดคะแนนเนี่ยเขาใส่โรดี้คนชนะรางวัลได้เพียงอันดับ 7 เท่านั้นนะครับเขาบอกว่าโรดี้เนี่ยไปได้ไม่ไกลใน UCL ทีมของเขาตกรอบอย่างรวดเร็ว สเปนได้แชมป์ยูโรอย่างไม่ยุติธรรมเพราะลูกแฮนด์บอลที่ไม่ถูกลงโทษของมาร์กูกูเรยาผมจึงไม่นำแชมป์นี้มาพิจารณาผมไม่สามารถให้โรดี้ได้บัลลงดอร์จากการลงเล่นแค่ 5 เกมครึ่ง ปอซิโอลงคะแนนโหวตให้จูดเบลลิงแฮมคือคนที่ดีที่สุดตามมาด้วยเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์และโทนี่ โครสเขาบอกว่า สำหรับผมจูดเบลลิงแฮมคือผู้เล่นที่ดีที่สุดในช่วงเวลาที่ใช้ตัดสินรางวัล เบลลิงแฮมย้ายไปร่วมทีมสำคัญอย่างมาดริดด้วยอายุเพียงแค่ 20 ปีแล้วกลายเป็นศูนย์กลางของทีมจากจำนวนประตูและแอสซิสต์ในระดับทีมชาติเขานำอังกฤษเข้ารอบชิงยูโรนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่นักข่าวอย่างบรูโน่ ปรอซิโอครับได้ลงคะแนน อันดับ 1เขาให้จูดเบลลิงแฮมอันดับ 2 เป็นฮาแลนด์อันดับ 3 โทนี่ โครสครับอันดับ 4 เป็นเลาตาโร มาร์ติเนสอันดับ 5 เป็นแดเนียล โอโม่ 6 เป็น ฉะนั้นของ โอ้โหขออภัยครับอ่านชื่อไม่ออกครับฮาคาน คาชา กุชูอะไรนี่แหละถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับอันดับ7โรดี้อันดับ8เป็นฟอเรนเวียสครับ9เป็นฟิลโฟเดนอันดับ10เป็นรูเบนดิอาสนะครับก็ตามนี้เลย ก็ถือว่าเป็นนักข่าวคนหนึ่งที่มีสิทธิ์ได้ลงคะแนนโหวตแล้วเขาขอเลือกเป็นจูดเบลลิงแฮมนะครับ นั่นแหละครับไม่มีวินิซิอุสติด top 10 ด้วยในสายตาของเขานะฮะ ทุกท่านทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวสารก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับขอบคุณนะครับที่รับฟังกันนะก็หาข้าวหาปลากินกันด้วยครับดูแลสุขภาพนะครับ กำลังจะเข้าหน้าหนาวแล้วครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองทุกท่านทุกคนนะครับมีเงินใช้ไม่ขาดมือทำอะไรก็ขอให้มีความสุขนะครับหลับได้เงินหมื่นตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนขอบคุณครับที่รับฟังฮะ